ในสมัยเอโดะมีผู้หญิงที่เพียบพร้อมทั้งความสวย จิตใจดี และเป็นที่โจษขานกันไปทั่วถึงความงามของเธอ เธอชื่อโออิวะ โออิวะคือคุณหนูตระกูลเศรษฐีผู้ร่ำรวย พ่อของเธอถูกฆ่า เธอจึงต้องใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว กับบริวารและมรดกมหาศาล โออิวะมีชายหนุ่มมากมายที่หมายปองเธอ แต่เธอก็ตัดสินใจเลือกซามูไรหนุ่มที่ชื่อเออิมอน ทามิยะมาเป็นคู่ครอง แต่การตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เธอคิดผิด เพราะสามีรักแค่ทรัพย์สมบัติของเธอเท่านั้น ไม่นานทรัพย์สมบัติของโออิวะก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ ในขณะนั้นโออิวะก็เพิ่งคลอดลูก และอีเอมอนก็ได้มีโอกาสไปรู้จักและตกหลุมรักลูกสาวเศรษฐีอีกคน อีเอมอนจึงคิดจะกำจัดภรรยาของเขา เขาเอายาพิษให้โออิวะกินทุกวันแล้วบอกว่าเป็นยาบำรุงหลังคลอด ยาพิษนั้นทำให้ใบหน้าของโออิวะเปลี่ยนไป ตาของเธอค่อยๆปูดโปนขึ้นจนหน้าตาอัปลักษณ์ เขากล่าวหาว่าโออิวะกลายเป็นผีไปแล้ว จากนั้นเขาก็จัดการเชือดภรรยาของเขา แล้วทิ้งศพไว้ที่บ่อน้ำ อีเอมอนก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของลูกสาวเศรษฐี ในคืนที่อีเอมอนได้แต่งงานใหม่อีกครั้ง และขณะที่กำลังส่งตัวเข้าหอนั้น ภาพที่เขาเห็นไม่ใช่เจ้าสาวแสนสวยที่นั่งรอเขาอยู่ แต่กลับเป็นร่างของโออิวะที่น่าสยดสยอง อีเอมอนตกใจสุดขีด เขาคว้าดาบซามูไรฟันโออิวะทันที หญิงสาวล้มลงและสิ้นใจตาย แต่ร่างของหญิงสาวที่นอนสิ้นใจอยู่นั้น คือเจ้าสาวของเขาเอง อีเอมอนเสียสติส่งเสียงร้องโวยวายราวกับคนบ้า เศรษฐีที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์ แต่อีเอมอนกลับเห็นเป็นร่างของโออิวะ เขาก็ใช้ดาบฟันเข้าไปที่ร่างนั้น แต่แล้วร่างนั้นก็กลายเป็นร่างของเศรษฐีที่สิ้นใจไปซะแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าอีเอมอนจะมองไปทางไหน เขาก็จะเห็นแต่หน้าของโออิวะ เขาจึงตัดสินใจใช้ดาบปลิดชีพตัวเองที่บ้านหลังนั้น แต่วิญญาณของโออิวะก็ยังตามไปแก้แค้นผู้ที่สมรู้ร่วมคิดให้ตายไปทีละคน ทีละคน ว่ากันว่าเพื่อให้วิญญาณของโออิวะสงบสุข ผู้คนจึงได้สร้างศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ในวัดโออิวะอินาริ เขตชินจูกุ เพื่อเป็นที่สำหรับอัญเชิญดวงวิญญาณของโออิวะให้มาอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ